จะเปิดปั๊มน้ำผ่านแอปพลิเคชัน FarmPress กดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ประหยัดเวลาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเกษตรกรครับ สวัสดีครับ ผมสืบศักดิ์รักษานะครับ ในวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งบอร์ดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า FarmPress รุ่น S3 Channel จากฟาร์มไทยแลนด์กับปั๊มน้ำทางการเกษตรนะครับ สามารถติดตั้งได้ง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งปั๊มน้ำที่เราจะมาติดตั้งในวันนี้นะครับ เป็นปั๊มน้ำชนิดหอยโข่งนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ส่วนประกอบของบอร์ดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า FarmPress รุ่น S3 Channel นะครับ ประกอบไปด้วยช่องเสียบสีส้มนะครับ เป็นช่องเสียบไฟเข้า และช่องเสียบสีเขียวนะครับ เป็นช่องเสียบไฟออกนะครับ สามารถเสียบอุปกรณ์ได้ 3 อุปกรณ์นะครับ และยังมีช่องเสียบอุปกรณ์เสริมข้างบนนะครับ สามารถเสียบเซ็นเซอร์ ความชื้นในอากาศ อุณหภูมิในอากาศ และก็ความชื้นในดินนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งในวันนี้นะครับ บอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel นะครับ ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาด 1 นิ้วนะครับ เบรกเกอร์นะครับ สายไฟพร้อมปลั๊กตัวเมียนะครับ สายไฟพร้อมปลั๊กตัวผู้นะครับ แล้วก็มีสายไฟเอาไว้พ่วงไฟจากเบรกเกอร์มาที่บอร์ดนะครับ มีไขควงนะครับ โดยใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ วิธีที่ 1นำสายไฟที่เตรียมไว้ที่เป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ ต่อเข้าช่องสีส้ม Input หรือ In นะครับ นำสายไฟที่มีปลั๊กตัวผู้นะต่อเข้าช่อง Input Line หรือ L นะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ สายไฟ ค่อยๆไขนะครับ แล้วนิวตันหรือ N นะครับ ใช้เส้นสีฟ้านะครับ ค่อยๆต่อง่ายๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนำสายไฟที่เตรียมไว้ที่เป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ ต่อเข้าที่ช่อง Output 1 ที่เป็น terminal สีเขียวนะครับ แล้วก็สายไฟเส้นสีน้ำตาลเข้าที่ L ของ Output ช่องสีเขียวช่องที่ 1 นะครับ ให้ตรงกันนะครับ และสายไฟเส้นสีฟ้าเข้าที่ Output 1 ช่อง N นะครับ ค่อยๆไขให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับ วิธีที่2นะครับ เราจะต่อไฟผ่านเบรกเกอร์โดยการต่อสายไฟมาที่เบรกเกอร์นะครับ และต่อจากเบรกเกอร์ไปที่ตัวบอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel อีกทีนะครับ เริ่มจากนำสายไฟที่ต่อปลั๊กตัวผู้ไว้นะครับนำเส้นสีน้ำตาลเข้าช่องลายของเบรกเกอร์นะครับ และเส้นสีฟ้าเข้าช่อง N ของเบรกเกอร์นะครับ ไขให้แน่นนะครับ นำสายไฟสำหรับต่อพ่วงจากเบรกเกอร์ไปที่บอร์ดนะครับ ต่อช่องลายก่อนนะครับ ต่อลายมาที่ in หรือ input ช่องสีส้มของตัวบอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel นะครับ เข้าที่ L นะครับ และนำสายไฟอีกเส้นหนึ่งต่อเข้าเบรกเกอร์ช่อง N neutral ของเบรกเกอร์นะครับ ค่อยๆไขครับ นำมาต่อช่องสีส้ม Input ของ N ของบอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel เหมือนกันนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนำสายไฟที่เตรียมไว้นะครับ ที่มีปลั๊กตัวเมียสายเส้นสีน้ำตาลต่อที่ L ต่อเข้าช่อง Output หรือช่องสีเขียวช่องที่ 1 นะครับ สายเส้นสีฟ้าต่อที่ N ที่ Output ช่องที่ 1 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเราติดตั้งสายไฟให้กับตัวบอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel เรียบร้อยนะครับ ยังเหลืออีก 2 วิธีที่ต้องทำตามนะครับ วิธีที่ 1 ตั้งค่า Wi-Fi ให้กับตัวบอร์ด และวิธีที่ 2 เพิ่มบอร์ดให้กับแอปพลิเคชัน FarmPress นะครับทำตามลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ หรือลิงก์ที่แปะไว้ข้างล่าง หลังจากเราตั้งค่า Wi-Fi ให้ตัวบอร์ด และเพิ่มตัวบอร์ดเข้าแอปพลิเคชัน FarmPress เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปั๊มน้ำจะเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ ให้เราทำการต่ออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่ออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เข้ากับบอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel นะครับ สายไฟที่เราต่อกับช่องสีเขียวที่เป็นปลั๊กตัวเมียแบบนี้นะครับ ให้นำมาต่อกับปลั๊กไฟของปั๊มน้ำแบบนี้ สายไฟที่เราเตรียมไว้ที่เราต่อกับช่องสีส้มที่เป็นปลั๊กไฟตัวผู้นะครับ ให้นำมาต่อกับปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเปิดไฟได้เลยครับจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด รอสักครู่นะครับ ตัวบอร์ดจะทำการต่อกับ Wi-Fi จนกระทั่งหลอดไฟสีฟ้าตรงนี้ติดค้างไว้นะครับ หลังจากหลอดไฟสีฟ้าติดค้างแบบนี้นะครับ บอร์ดของเราก็พร้อมสั่งงานปั๊มน้ำผ่านแอปพลิเคชัน FarmPress นะครับ ปั๊มน้ำเราเซตไว้ที่ช่องที่ 1 นะครับ ในโหมดกำหนดเองนะครับ เดี๋ยวจะเปิดปั๊มน้ำผ่านแอปพลิเคชัน FarmPress กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อปิดนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน FarmPress นะครับ เห็นไหมครับ น้ำหยุดไหลแล้วนะครับ แค่นี้ง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้านนะครับ บอร์ด FarmPress รุ่น S3 Channel นอกจากโหมดกำหนดเองยังมีโหมดตั้งเวลาและโหมดอัตโนมัตินะครับ สามารถไปดูวิธีการใช้งานที่ลิงก์ข้างบนหรือลิงก์ที่แปะไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าบอร์ด FarmPress จากฟาร์มไทยแลนด์ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ประหยัดเวลาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเกษตรกรนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สามารถติดตามคลิปดีๆจากฟาร์มไทยแลนด์ได้นะครับ